สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยทำแกงเขียวหวานหน่อไม้นะคะ แกงเขียวหวานหน่อไม้โปรตีนเกษตรเนาะ อันนี้เป็นแกงเจนะคะทำเป็นแกงเจเนาะ คือ <laughs> พี่อ้อยทำคลิปไปแล้วนะคะ แล้วเสร็จแล้วมีปัญหากับคลิปทั้งสองช่วงเลยนะคะ พี่อ้อยก็เลยต้องลบทิ้งไปเนาะ แล้วก็มาถ่ายดูตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวตัวเครื่องปรุงตัวอะไรพี่อ้อยก็จะใส่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ จะใส่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเนาะแป๊บหนึ่งมาตักใส่ชามกันค่ะ คลิปที่มีปัญหานะคะก็คือพี่อ้อยอะเวลาในระหว่างที่รอให้แกงเดือดนะคะ หรือว่าน้ำแกงเดือดอะไรประมาณนั้นเนาะพี่อ้อยก็จะหยุดการเดินกล้องนะคะ แต่วันนี้พี่อ้อยไปใช้มือถืออีกเครื่องนึงนะคะ ก็คือพอเราแตะหยุดแล้วเขาไม่หยุดนะคะ ทั้งสองช่วงเลยเนาะพี่อ้อยพอช่วงแรกไม่ผ่านปุ๊บพี่อ้อยก็ตัดออกแล้วก็ถ่ายใหม่ ก็เป็นเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมอีกนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่พี่อ้อยสั่งซื้อมาทาง Facebook เนาะก็หั่นล้างก่อนนะตัดถุงออกมาล้าง แล้วก็นำมาหั่นนะคะ หั่นแล้วก็เอาไปต้มอีกทีนึงนะคะ เขาก็น่าจะต้มมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าของเราต้มของเราเองดีกว่านะ เพื่อความปลอดภัยเนาะพี่อ้อยไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาบ้างเนาะในนั้น เพราะว่าหน่อไม้ที่ซื้อมาแล้วเขาจะเก็บได้นานมากๆ แต่เจ้านี้เก็บได้ไม่นานนะคะ เขาก็จะมีปัญหาเนาะพี่อ้อยก็เลยต้องนำมาทำอาหารเสร็จแล้ว มาค่ะ มาทานด้วยกัน แกงเขียวหวานหน่อไม้ แกงเจนะคะ วันนี้ทำแกงเจเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะแล้วก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ ฝากช่องน้องสีไว้ด้วยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เด็กน้อยอยากทำช่องนะคะ เขาจะมามองเสมอเวลาเราอยู่บ้านแล้วเราทำคลิปอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครๆได้เข้ามาในสมัยก่อนที่พี่อ้อยไลฟ์สดนะคะ ก็จะเห็นหลานชายพี่อ้อยเนาะก็ตอนนี้อยู่ป.3 แล้วนะคะ ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่ป.3 ขอโทษ ขอโทษค่ะ อยู่ ไม่แน่ใจป.2 ป.2 หรือไงเนี่ยแหละเนาะพี่อ้อยลืม เพราะว่าช่วงโควิดนะคะ เด็กหยุดกันบ่อยนะคะ หยุดกันเยอะเลยนะพี่อ้อยก็เลยสับสนนะคะ ยังไงก็ฝากช่องหลานด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ